จ็อบแคส งานสำคัญที่คนไม่ทันสังเกต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ Job Cast
จ็อบแคส งานสำคัญที่คนไม่ทันสังเกต
งานสำคัญที่คนไม่ทันสังเกต
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคุณแม่สมบูรณ์นะคะ ผู้ที่ทำอาชีพที่หลายคนมองข้าม แต่เป็นฟันเฟืองสำคัญในการทำให้สังคมเดินหน้าต่อไปได้ คือหนูอยากทราบว่าคุณแม่เริ่มขายของได้กี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อทำไมถึงเริ่มมาขายของที่นี่คะ หรือว่าขายก่อนที่จะเป็นเป็นมหาวิทยาลัยแล้ว
ก็ขายตอนหลังวิทยาลัยเปิดค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนแม่ทำงานทำงานอยู่ที่สนามไทยไทยพลาซ่าพอดีลาออกก็เลยออกมาประกอบอาชีพนี้
แล้วทำไมถึงได้มาขายที่นี่คะ
แต่ก่อนขายอยู่ตรงวงเวียนทางเข้ามอค่ะพอดีมาซื้อบ้านตรงนี้ก็เลยมาขายตรงนี้
อ๋อ แล้วคือคุณแม่สมบูรณ์นะคะทำงานอ่าจะเรียกว่ากะดึกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำงานกะดึกแล้วพักผ่อนเวลาไหนคะแล้วก็เวลาทำงานง่วงไหมคะ
ก็มีมีบ้างบางวันง่วงบางวันก็ไม่ง่วง
แล้วพักผ่อนเวลาไหนคะ
ตอนกลางวัน
อ๋ออะไรคือแรงบันดาลใจให้คุณแม่มาขายของคะ
คือชอบอาชีพนี้นะคะ
ทำไมทำไมถึงเป็นอาชีพนี้คะ
คือเคยทำงานอยู่ที่ห้างเราก็เรียนรู้มาจากที่ห้างค่ะไม่รู้จะไปทำอะไรพอลาออกก็มาทำเปิดร้านขายของ
หนูขออนุญาตถามได้ไหมคะว่าอยู่ที่ห้างทำงานอะไรคะ
เป็นหัวหน้าหัวหน้าชั้น
อ๋อ
หัวหน้าแผนก
ของศูนย์ไทยเลยใช่ไหมคะ มาทำงานทำงานที่ตรงนี้มีมีอุปสรรคไหมคะแบบว่ามีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหม
ค่ะ
หนูขออนุญาตถามถึงรายได้แต่ละวันได้ไหมคะว่ารายได้แต่ละวันโอเคไหมเพราะว่าหนูเห็นที่ที่มหาวิทยาลัยนี้มีร้านขายของชำเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
ก็โอเคค่ะ ที่นี่โอเค
คือร้านนี้คุณคุณแม่ขายเองทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืน
ตอนกลางวันนี่ลูกค่ะ
อ๋อ
ลูกขาย
เปลี่ยนเปลี่ยนกะกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนกลางคืนแม่ก็
สิ่งที่ภูมิใจที่สุดในอาชีพค้าขายคืออะไรคะ
คือเราได้ทำธุรกิจของตัวเอง แล้วก็ปลูกฝังให้ลูกๆหลานๆทำต่อ แม่ทำไม่ได้แล้ว
อนาคตก็คืออยากให้ลูกหลานทำทำต่อใช่ไหม
ใช่ ถ้าวันไหนแบบเงียบไม่มีลูกค้าก็คิดหนัก <chuckles> แต่ก็พอไปได้ค่ะ
พอไปได้ใช่ไหมคะเคยเคยประสบปัญหาขาดทุนไหมคะ
ก็มีบ้าง แต่เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
อะไรคือเคล็ดลับในการค้าขายของคุณแม่ให้ประสบความสำเร็จคะ
ก็แรงบันดาลใจจากลูกเรา <chuckles> อยากให้เขาอยู่ดีกินดี ไม่อยากให้ลำบาก เมื่อเขาโตขึ้น จะได้มีธุรกิจทำ เรียนรู้ว่าต้องทำยังไงการดำรงชีพ
อนาคตอนาคตอยากจะขยายร้านค้าไหมคะ
ก็อยากขยายเหมือนกันค่ะ เมื่อมีทุน แต่ตอนนี้ยังไม่มี
อยากจะส่งต่ออะไรให้คนรุ่นใหม่ที่อยากทำธุรกิจค้าขายเหมือนคุณแม่คะ
ก็ต้องมีความพยายามตั้งใจ มุ่งมั่น ถ้าเราตั้งใจทำ ขยันไม่ขี้เกียจ ก็ไปได้ค่ะ จะมีขาดทุนบ้าง <coughs> เราก็ทนเอา แล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้น
คุณแม่เคยมีลูกค้าที่ติดตังไว้หลายบาทแล้วก็ไม่มาคืนไหมคะแล้วก็แก้ยังไงคะ
มีค่ะ ส่วนมากจะไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้เหรอ
<chuckles> ค่ะ
ก็ขาดทุนไปเลยเหรอ
ค่ะ
เออแล้วก็ขายของกลางคืนใช่ไหมคะขายคนเดียวใช่ไหมคะแล้วแบบว่าเคยกลัวไหมคะ
ไม่ ไม่เคยกลัวเลยค่ะ
อ๋อ เคยมีลูกค้าเมาแล้วก็จะจะมาติด จะมาติดสุราจะมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาละวาดอย่างเงี้ยมีไหมคะ
เคยมีค่ะ
แล้วคุณแม่รับมือยังไงคะ
ก็ไล่เขาไป
ไล่เขาไปเขาก็ไปเลยใช่ไหมคะ
<laughs> บางคนก็นานกว่าจะไป
คุณแม่บอกว่าแต่ก่อนเคยขายที่วงเวียนใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็ย้ายมาขายตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วหนูหนูอยากทราบว่าขายตรงนี้ทำเลตรงนี้ดีไหมคะทั้งทั้งที่เคยขายที่วงเวียนคือมีมีรถเยอะกว่าตรงนี้มากอะค่ะหนูอยากทราบว่ารายได้มันต่างกันมากไหมคะ
ก็พอๆกัน เพราะว่าที่นี่มันมีลูกค้าประจำค่ะ
อ๋อคือลูกค้าประจำก็อยู่แถวนี้หนูหมายถึงว่าอยู่ใกล้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ขายของชำใช่ไหมคะเวลาที่เติมสต็อกเติมของเนี่ยไปซื้อหรือว่าร้านเขามาคะ
สั่งที่แมคโครค่ะ
อ๋อสั่งทีเนี่ยทีละหลายๆหลายๆบาทเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็หมื่นขึ้น
แล้วสั่งที่แมคโครกับไปซื้อที่ร้านขายส่งอันไหนถูกกว่ากันคะ
ก็เป็นบางอย่างค่ะ บางอย่างก็ถูก บางอย่างก็แพง ไม่เหมือนกัน ร้านขายส่งบางอย่างก็แพง บางอย่างก็ถูก เหมือนแมคโคร
แต่ว่าถ้าเป็นแมคโครเขาจะมาส่งใช่ไหมคะแต่ถ้าถ้าร้านขายส่งขายปลีกเขาก็ต้องไปซื้อเอง
ใช่ ค่ะ
คุณแม่นอนกลางวันใช่ไหมคะแล้วก็ทำงานกลางคืนเคยมีปัญหาสุขภาพไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอคะแล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวใช่ไหมคะ
มีค่ะ
เป็นโรคอะไร
กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้นประสาท
ใช่ค่ะ สามเดือนหมอนัดทีค่ะ ก็ไปเอา
หนูอยากทราบว่าอนาคตต่อไปคุณแม่อยากให้รุ่นลูกรุ่นหลานสืบทอดต่อไหมคะแล้วถ้าเขาอยากไปทำอย่างอื่นที่เขาชอบคุณแม่จะทำยังไงคะ
น่าจะมีแค่นี้
ก็ให้เขาอยู่ที่นี่ต่อ แต่ถ้าเขาอยากไปทำอย่างอื่นก็ให้เขาไป แล้วก็ดูแลที่ร้านด้วย
อยากให้ทำควบคู่กันไปใช่ไหมคะค่ะคำถามสุดท้ายนะคะคุณแม่อยากฝากอะไรสำหรับคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายแล้วรู้สึกรู้สึกหมดไฟแบบว่ารู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อไหมคะอยากพูดอะไรให้เป็นกำลังใจกับเขา
ก็ต้องอดทนนะคะ มันก็มีเหนื่อยบ้าง ถ้าเหนื่อยเราก็พัก หายเหนื่อยแล้วก็ทำต่อ อย่าท้อ เราก็ผ่านไปได้
ค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณแม่สมบูรณ์ที่เปิดร้านขายของชำนะคะ หวังว่าเรื่องราวนี้จะส่งต่อให้คนที่กำลังหมดไฟได้มีกำลังใจในการเดินหน้าต่อนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่สมบูรณ์แล้วก็ขอบคุณทุกคนค่ะ